ใช่
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันที่เก่าครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่เก้าครับพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาวาวลมครับมื้อนี้ลมแห้งแห้งครับแห้งอีหลีครับพี่น้อง มึงครับ มึงปลายย่างครับผมพุ่นโอ้ยพุ่นพี่น้อง มึงครับ นี่ครับตัววาวเฮา ตัวนี้ก็เป็นว่าวจุฬาตัวสีแดงนะครับ ขนาดสองเมตรครับ ครับสั้นครับตัวนี้เดี๋ยวมาเมืองครับเพื่อบ่ให้เกิดความเสียเวลานี่มือกล้องเฮาครับให้น้องมาถือกล้องให้นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมครับมาเมืองครับ ครับสภาพเบาๆมา มาเลย
โอ้คือเป็นตาดึงยากแท้
สลับไทยไอ้ก็สลับไทยเบานะเหมือนกัน ยืนนี่กัน ไทยเบาเลย มันโฟกัสต่อ
บ่มันอันนี้
สู้เนี่ยเด้อ โอ้พี่น้องลมแห้งครับ เดี๋ยวยังมาให้มัน
มันเป็นตาดึงยาก
นี่ครับอู้พี่น้อง ลมแห้งครับวันนี้ลมโคตรแห้งเลยครับ สภาพตัวว่าห้อ อ่ะ ยืนนี่ละไฟนั่นละ ไฟเบาเลย ซูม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 ให้ใกล้กันได้เด้อซูมปั๊บ ปั๊บ เห็นชัดบ่ลิ้น
ชัดอยู่ค่ะ
เออลิ้นยิ้มให้นั่นละ กล้องเห็นชัดอยู่เนาะ
ค่ะ เห็นชัดอยู่
รวมแต่ว่า ยังมาให้มัน
อืม
อุ้ยลมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ไกลเลยนี่ไทยเปล่า
อ๋อ มันต้องอันนี้
เออ
โอ๊ย
มันไก่โพดมันไก่โพดลิ้นเดี๋ยวสู้แห้งโพด
ปั๊มหม้องใดคะ
ปรับลงปรับขึ้นนี่นี่ถ่ายมันเห็นวาวนำโอ้ลมคือแห้งถามว่าปล่อยเลยพี่น้องโอ้ยปล่อยเลยครับมือดึงมืออยู่ครับ <laughs> ปวดชิบหายเลยครับผมเดี๋ยวเราพายางแล้วมึงมาขอบใจอะไร
ค่ะ
ครับโอ้ยดึงมือผมครับพี่น้องมึงครับ จังหวะมันเป็นลมกระโชกครับปล่อยปล่อยออกไปเลยครับเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวจะพามึงว่าครับปกติก็ดึงมาได้ดอกครับเมื่อกี้นี่ โอ้มือครับพี่น้องเอ้ยมุนเบิดพูดอะ ดึงเมื่อกี้ครับมึงมันดึงมือผมเมื่อกี้นี่ ครับ แต่สภาพว่าวตัวนี้ก็ขึ้นดีครับสู่ลมแห้งเลยครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็ผ่านครับ นี่ก็ผ้ายางเมืองว่าวครับสภาพตัวว่าวครับ ธนูดังลั่นครับใบนี่ นี่ครับ สภาพตัวว่าวเฮากับประมาณนี้ครับงานว่าว ครับ การมัดครับ ครับ นี่ครับต้องเอาพวกเทปพวกอันนี้มาพันไว้นะครับกันกันมันลื่นครับลื่นครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะครับ สำหรับให้เขามาแล้วครับมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าเป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปว่าวจุฬาสองเมตรครับสูตรเปิดช่องครับผมเป็นผ้าล่มสีแดง ครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับแบ่งกันไปเรียนไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ